สวัสดีครับอยู่กับผมเนี่ย Try To Sleeping แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับ บุคคลคนเดิมนั่นก็คือ
มะลิ
มะลินะครับน้องมะลิ วันนี้เราจะไปไหนอะมะลิ
วันนี้เราจะไป
ไปไหน
สวนน้ำ
สวนน้ำนะครับสวนน้ำที่ไหน
สวนสยาม
สวน
หนูไม่รู้ชื่อ
เรามาแก่งกระจานนะครับวันนี้ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาแค่2คนด้วยนะ เรามากับอีก แก๊งหนึ่งซึ่งอีกแก๊งหนึ่งเขา
ถึงแล้ว
ไปถึงแล้วเขาไปรอเราอยู่ที่สันเขื่อนนะครับเขาไปตามรอยหลวงพี่กาโตะแทนเราแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราก็ตามเขาไปนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่เขื่อนแก่งกระจานนะครับ ซึ่ง นี่บรรยากาศ ว้าว แล้วคนตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะ อยากจะพูดว่ามันคือหมอกแต่ก็ไม่ใช่นะครับมันคือฝุ่น <laughs> ถ้ามันเป็นหมอกมันคงจะดีมากๆดีแบบดีจัดเลยแล้ววันนี้ผมมากับ เหมือนคนเดิมนะครับ คุณมาลิเอาไม่ใช่น้องอินนะครับแล้วก็ มากับ ชาวแก๊งอีก2คนเขามากับ รถของเขาต่างหากนะครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังแบบ enjoy กันแบบจัดๆ พนม ถ่ายรูปให้ใคร
ถ่ายรูปให้หวานใจครับ
หวานใจคนไหนหวานใจ
อยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
คนนี้เหรอ
ใช่ครับผม
แต่ว่าคราวที่แล้วไม่ใช่คนนี้
คนนี
คราว้ที่แล้วไม่ใช่คนนี้พี่จำได้
โอ้โหคนนี้พี่คนนี้คนนี้
ใช่เหรอคนนี้เหรอ
คนนี้
คนนี้ชื่ออะไร
ชื่อไมค์ครับชื่อไมค์
คนที่เราชื่ออะไร
คนที่เราชื่อยายสุย
<laughs> ชื่อแปลกๆครับ
ชื่อยายสุยลุยสวน
<laughs>
<laughs> เรามาไปไหนจ๊ะ
ไปดูลิง ลิงใต้น้
พาพี่เขาไปหาเพื่อน
ำอืมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ไปลิงก็จะดีใจมาก
ลิงดีใจมากด้วย
เพราะเขาจะได้เห็นเพื่อน
เขาจะดีใจ ใช่
เหรอ
เขาบอกมีเพื่อนมาเยี่ยมแล้ว
ใช่คุณป้าบอก
โอ้ อ๋อคือลิงเป็นเพื่อนพี่
ใช่
โอ้ ลิงเป็นเพื่อนพี่ต้องเจ๊ยกเจ๊ยกด้วยไหม
ใช่ใช่ ไหนพี่ลองซ้อมก่อน
เหมือนเดิม ยังคงเหมือนเดิม หนู รู้ไหมว่าเขื่อนเนี้ย
หนูหรือใคร
หนูรู้ไหมว่าเขื่อนเนี้ย อีแพลว เป็นคนบอกว่า เขื่อนเนี้ยเคยมาสร้างบ้านอยู่แล้วแต่ว่ามันร้อน แพลวอยู่ไม่ได้แพลวก็เลยไปอยู่ที่ทองผาภูมิ หนูเชื่อไหม
เชื่อ
เออพูดความจริงทั้งนั้น แต่มันเดินทางขนาดนั้นนะ
<laughs> หนูเชื่ออย่ามายุ่ง
ถ้าคนเชื่อมันต้องเดินทางขนาดนั้นเลยอ่ะ
หนูเชื่อ
เชื่อนะแต่อย่ามายุ่ง
เนี่ยเรือเนี่ยสมัยก่อนอ่ะแพลวเป็นเจ้าของ บอกเลย หนูเชื่อไหม อีแพลวอ่ะ
เชื่ออะไรได้บ้างเนี่ย
เรื่องจริงแพลวเป็นเจ้าของจริง ไม่ถามอินดิ
แล้วเวลาเราเข้าเราต้องพูดภาษาไงไอแพลว
นะ บอกว่าแพลวภัยพิบัติระดับหมอลำบอกเงี้ย หนูเดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันใช่ไหม แต่ประเด็นคือเรือลำเนี้ย พี่ว่าแค่หนูคนเดียวนี่คือข้างหน้าจมเลยนะ
พี่ชอบบูลลี่หนู
มันจมแบบนี้นะ ไททานิกอะฟุบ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 ไปนะ
ช่วงนี้แผ่นดินไหวนะพี่ระวังนะ
ทำไมอะ
ธรณีจะสูบพี่
โอ้ยสู่พี่เลยเหรอ
สูบ
ตอนนี้พวกผมอยู่ในเขื่อนแก่งกระจานนะครับเรากำลังนั่งเรือไปเพื่อ หาน้องลิง แล้วถ้าเกิดเสียงลมมันดังผมก็ขออภัยนะครับเนื่องจากเรา นี่เลย เกาะ
ไม่มีทำไมเขาจ้องเราแบบนั้นอ่ะ
เขาแค้น
จ้องรอดิมันจะแย่งมันอยู่แย่งกันกิน
<laughs> มันรอ
มานี่
ไม่ได้
เขาชื่อ
มันพวกอิจฉาเดี๋ยวพอเวลาใครจะกินมากๆปั๊บมันก็โดดมาแย่งเลย
ทำไม มันยืน ตัวนั้นเป็นจ่าฝูงเหรอ
ดูดิ
ใช่
<laughs> จ้องอยู่ตั้งนานน้ำเย็น
ชื่อ อุ้ยเขาบ่นเหรอปะทำไมทำหน้าม็อบแมป
จ้องอยู่ตั้งนานเลย
อยากกินกับหนูอยากกินไหมมาลูกโดดลงมาลูกเร็ว
พูดอะไรทำไมม็อบแมป
เมียวเมียวเมียว
กลัวพวกเอาไปกินหมดต้องลงอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ต้องลง
มานี่
ลงมา
ต้องโดดเฮ้ยดูโดดมาก
โปโกะ เขาชื่อโปโกะ
ลงมาสิลูกหรือยังไง
ก้นสีแดง
ได้ทีแรกเล่นตัวก่อน
เดี๋ยวนะรอตรงที่มันกระโดดมาก่อน
เพื่อเรามันจะ <laughs> ให้เราไปทิ้งบนฝั่งให้มันไอตัวเล็กก็โดนกัด
อ่ะ ว้าวคนนั้นมีหนมนม
ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยห่วงใครไม่ได้ต้อง
ปุ้ง หมดแล้ว
ตัวใครตัวมัน
แล้ว
มาแล้ว
คนเด็กๆก็ไม่กินกันโอ
ลุงต้องขยับหนีไป้เรื่อยๆ
เขาไม่ยอมลงมาไอตัวจ่าฝูงเฮ้ยไอหมอนั่นถือสองอันเลย
นี่ดูว่านั่นมันลูกมันเอาขี่หลังมาไม่ต้องมา
เฮ้ย จะกัดเพื่อน
โอ้ตัวนี้
ทำมือเทเลยครับเท
อ่ะ
โอ้
เลยเทเลย
เต็มปากเลยเต็มปากเลยตัวนี้เต็มปากแล้ว
เทเลย
หมดแล้ว
เราจะได้
หมดแล้ว
มูมู
ออกตัว
หมดแล้ว
โอเค
โอ้เต็มปากเลยมันยัดไว้เต็มปากเลย
ดูลูกมันยัดไว้ก็เดี๋ยวเอาไปกินบนฝั่งดูไหมฟาร์มงกมันน่ะเต็มมือเต็มปากเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปให้
แก้มตุ๋
อุ้ยลูกมัน
ลูกมันข้างบน
ยเลย
น่ารักมาก
<laughs>
เอาลูกมาว่ายน้ำด้วยอ่ะ
ลูกมันขี่หลัง
โอ้ยมันตีกัน
อย่าตีกัน พี่เนี่ยบอกเพื่อนอย่าแย่งกัน
โอเคครับอยู่ ซ้ายกลับซ้ายเลยครับ
พี่เนียห้ามหน่อย
อ้าวสูงไปไหนแล้ววะ
จ่าฝูงมันมองด้วยความโกรธดู
หนู
มันตัวใหญ่ไงมันว่ายน้ำไม่ได้ไงหนักพุง
ข้า จะกลับมาเล่นพวกเจ้าแน่นอนมันบอกงี้
จุ่มมือได้ไหมอ่ะ ขอล้างมือหน่อยนะ
หนู พี่ว่าเราตามหาแกนไลน์กันนะเนี่ยตอนนี้เราจะไปตามหาลาฟเทล เราไปลาฟเทล เฮ้ย
รุ่นจะถ่ายดัดปลา ปลาเขื่อนเยอะตัวใหญ่ๆ
อ้าว เรากำลัง
แต่ว่าต้องเวลาเราจะหาปลาเนี่ยต้องไปขออนุญาตกรมประมง
ตอนนี้พวกผมกำลังไปเกาะลาฟเทลนะครับ
ถ่าย
เรากำลังเข้าสู่แกนไลน์อะ
เดี๋ยวเราวิ่ง
เรากำลังเข้าไปสู่แกนไลน์
กดลอยๆ
เพื่ออะไรครับ
เราจะไปหาสมบัติของโกโรเจอร์
โกโรเจอร์ด้วยโกดีโรเจอร์ คุณคิดว่าไงครับแฮนค็อก
อะโอ้ ทำไมเธออ้วนจัง
แฮนค็อกตอนกินเยอะไปหน่อย
จะไปหาลาบูน
หาลาบูน ผมกำลังเข้าแกนไลน์นะครับ
บนสะพานกัน ไปถ่ายบนสะพานกัน
อยากเป็น น้องน้ำเหรอ
ฮะ
อยากเป็นน้องน้ำเหรอ
อยากเป็นพี่ชน
แต่พี่โชนไม่มีแรงนะพี่โชนเหนื่อยมากร้อนมากเลย
อยากเป็นพี่ชน มาอยู่ตรงนี้ครับหนูถ่ายให้
นี่คือสะพานน้องน้ำกับพี่โชนนะครับ
เร็วๆหนูถ่ายให้
ถ่ายอะไรครับ
ถ่ายพี่
ถ่ายพี่
ใคร มันยืนแอคแต่ไม่มีใครถ่ายให้
<laughs>
ใครเขาถ่ายไม่ได้ถ่าย
เขา enjoy กันสุด เขา enjoy กันสุดๆนะครับ น้องน้ำพี่โชนเขา enjoy กันยับยับเลย สรุปเราต้องเดินตากแดดขึ้นสะพาน
ถ่ายไหมหนูจะถ่ายให้เนี่ย
ได้เลย
เอามายืนเร็วๆ
ได้เลยครับผม ผมถ่ายรูปแป๊บนะครับ ตากล้องเขาร้องขอมา
นี่เราแกจะตรงนู้นไหน ตรงนั้นเขาห่อสลิงอยู่โอ้นี่
อันนี้หนอนหรือบุ้ง
หนอน
หนอนทำพุ่งที่เป็นขน
คนเหรอ
ตัวนั้นเขาฟรีสไตล์อยู่ตรงนั้นไม่ถ่ายตรงนั้น
อันนี้ใช่หนอนใบชาปะ
ดูดูดูไปดูตรงนั้น
โอ้มันก็ฟรีตายเกินไปเดี๋ยวมันจะหล่นใส่หน้าเราอะสิ ไม่เอาอะพี่กลัวหนอนอะ
โหตัวเบลอเธอกลัวหนอน
ขนลุกเลยดูดิ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนน้ำอะไรหนู
ฮาร์โมนีรีสอร์ทครับผม
ฮาร์โมนีรีสอร์ทครับเราจะมา ชำระร่างกายกันแบบฉ่ำๆ เอากันให้แบบกี้แตกเป็นแพรว เอากันแบบให้ถึงขนาดที่ว่า โลกใบนี้ได้รับรู้ว่าพวกเราเนี่ยมันร้อนกระหายน้ำขนาดไหนใช่ไหมหนู
จะกินให้หมดสระเลย
<laughs> ไม่ใช่กินน้ำเล่นน้ำเว้ย อุ้ย
ล็อกไว้ตรงนี้แหละ
ล็อกเลยนะไม่ต้องออกมาโอ้ my god
โซลาร์รถ
ไปครับ
อุตส่าห์จะเป็นพนักงานต้อนรับสักหน่อยโธ่
เตรียมเล่นน้ำนะฮะนะครับ เอาละ เอาครับเตรียม เล่นน้ำแบบตึงๆซึ่งวันนี้ผมมากับเขาคืนกันอยู่เลย
นี่เล่นสไลเดอร์กัน
คำถามเดียวมีคลอรีนไหม
มีได้กินคอลีน ดูเขาดิ ดูเขาดิ กันน้ำออกปะ ใส่แว่นว่ายน้ำ
แต่มันลึกนี่หว่า ไม่ใช่ว่าไม่ลึก
ใส่แว่นว่ายน้ำ
ไอ้เชี่ยมันลึกนะ
ตรงนู้นน่ะเลยเพราะว่า
มันลึกนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ มันลึกเลยอ่ะ
ดูนะสไลเดอร์พี่ลองไปยืนดูดิ
พี่บอลลองเชียร์ขึ้นก่อนมันลึกมากป่ะ
มันลึกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไปเล่นสไลเดอร์เลยดีกว่าอ่ะผมมาขนาดนี้แล้ว แล้วก็เปียกไปแล้วด้วยอ่ะ เอาขึ้นได้ไหมเอ้า ตะเกียกตะกายหนูโอ้ my god ไป แป๊บหนึ่งพี่เอาแว่นไปเก็บก่อนพี่ไม่ไหวแล้วพี่ลืม ผมเอาแว่นไปเก็บก่อนนะครับผมลืมไปว่า แว่นระเบิด พี่ต้องตักน้ำก่อนเหรอ
ครับก็ยกเข้าไปครับ แล้วก็จับราวนี้ไว้ครับ
แบบนี้ จับราวนี้ไว้
น้ำให้น้ำมันเยอะๆก่อน
แต่ถ้าน้ำมันเยอะมันจะแรงใช่ไหม
ครับยกตัวขึ้นแล้วก็ไปเลย
ไปนะ ไปไหม
ไปครับยกตัวขึ้นครับไปมาครับไป
เออทุกคนพี่เนยบังคับให้หนูเล่นแล้วมันสูงมาก เออ เออ หนูกลัว อ่ะ ก็สบายดีนะ เออ ไม่มีใครมารับเราเราติดอยู่ตรงนี้นะคะจะไม่มารับเรา เขาบ๊ายบาย เขาบอกว่าให้เราหาทางกลับเองนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะปักหลักอยู่ตรงนี้เพราะว่า คือ170 เซนจะบ้าเหรอเราสูงแค่150
ทำไมแรงจังอะ ฮะ
กลับไงอ่ะ
เอ้าทำไมฉันเมจิกอะ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไป ล่องแพนะครับ มาทั้งทีอะไม่ล่องแพ
เท่าไหร่พี่เดี๋ยวโอนให้
เฮ้ยเอาขาออก
มาทั้งทีไม่ล่องแพมันก็ไม่ได้ครับมันต้องไปถึงแพเอาจริง เราเลยนั่งรถ ก็เลยเหมาไปนะครับ
30ปะวะ
เม็กซิกันก็พอแล้ว
อะไรอ่ะ
นม
มะยงชิด
เขามีขายไม่ต้องไปขโมยเขา
ไม่ค่ะเราชอบกินแบบขโมย
มันแบบนั้นมันกินง่ายเกินไปค่ะ
ไอ้นี่อยากกิน ไอ้นี่อยากกินในเรือนจำ
ไม่อันนั้นอ่ะถุง20 บาทอันนั้นลูกก็5,000
ใส่เดิม
เรามา
พี่ดูแลใช่ไหม
ถึง ขาลง ล่องแพครับ
โอ้ผมหนู
สวยงาม ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแพนะครับ ไม่ใช่แพสิเขาเรียกว่าแพปะ
ยาง
น้องแก่งน้องแก่งเรือยาง
เรือยาง
เรือยางเรือยาง นี่คือเรือของเรา
เอาขึ้นก่อนเลย
ขึ้นเลยครับ
แล้วไม่ขึ้นข้างหลังอ่ะ
มาดามขึ้นข้างหลังเลยครับมาดาม
เออเดี๋ยวน้ำ
วันนี้ผมกำลังขึ้นแพนะครับซึ่งผมเหนื่อยมากผมพายแบบจนมือหงิกอ่ะ วันนี้ผมแบบพายแบบเหนื่อยไอบอลมันไม่พายนะครับไอบอลมันใช้ผมพายคนเดียวเลย ใช้ไม่ได้ไอคนคนนี้ใช้ไม่ได้มันแย่งที่ผมแล้วมันไม่พายด้วย โอ้โหมันเกินไปมันทำมันเกินไปนะครับช่วงนี้ใช่ไหมหนู
จริงๆดูดินั่งกินแรงเพื่อนเลยดูดิ
นั่งกินแรงเพื่อนดู โอ้โหแทนที่จะแบบออกแรงพงแรงพายนะครับดู
เอามองกล้อง
เฮ้ย
เราเข้าพุ่ง
ทำไมเรือเรามัน
ทำไมเรือเรามัน
ตะแคงข้างงั้นนะ เอาแล้ว
ไปลบ
เอาแล้ว
ทำไมเรือเรามันไปอย่างเงี้ย
เอาแล้วไหมล่ะ โอ้ยบอลจ้ำใหญ่เลยเว้ยบอลจ้ำใหญ่เลยเว้ย
จับมือ
ให้มันเป็นไปตามกรรมอะ
จับมือ
โอ้ทำไมมันต้องเป็นหน้าแก้มแบบ
ท้ายคือท้าย โอ้ตรงนี้เขาไม่มีที่เล่นน้ำ
ยังเร็วยังเร็วยังเร็ว ยังเร็ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เขาไม่ได้เล่นน้ำในสระไม่มีเล่น
น้องไม้แครอทมาฝาก ไหวไหมหนู
ลูกศิษย์อาต้องทำได้
เฮ้ย เฮ้ย ใครว่ายอ่ะ ตาลอยปะน่ะ ตาลอยปะ
ตาลอยอ่ะ
ตาลอยปะแต่ว่ายสวนด้วยนะ เอาที่ผายว่ายไม่ไปนะเอา แล้วน้ำอย่างเชี่ยวแล้วพี่เขาว่ายอะไร เขาว่ายสวนด้วย หนู เมื่อกี้หนูได้ยินว่าพี่เขาตะโกนหาอีแพรวอ่ะ
อืม
เห็นนะ
อือฮึ
อีแพรวมันชื่อเสียงโด่งดังมาถึงที่นี่แล้ววะ
แม่กิมลัง
ได้ยินป่ะอีแพรวอ่ะ
อีแพลวแพลวไหนพี่
อีแพรว
ไอแพลว
แพรวภัยพิบัติระดับหมอลำมา
ให้ห้องผ่าภูมิ
แพรวทองผาภูมิมา
เขามาถึงนี่เลยเหรอ
มาถึงนี่เลย
เขาอยู่ไปทั่วแหละเพราะว่าเขาฟุ้งกระจาย
เขาอยู่ไปทั่วทุกที่ เขาฟุ้งกระจายไปทั่วอากาศหายใจเต็มสองจมูกมีแต่กิน
น้ำจะได้เย็น
แล้วแถวนี้เจ้าของเป็นอีแพลวไหมเนี่ย
ไม่ใช่อีแพรวอยู่แถวเมืองกาญ
เนี่ยเราน่าจะล่องแบบนี้มา
อันนี้ถิ่นเมืองเพชร
ทำไมเขาไม่สร้างแฟรนไชส์ไว้แถวนี้
เขาสร้างไว้หมดแล้ว
เขาสร้างหมดแล้ว
เอาไปชีพ
เขาครอบคลุมทั่วไปหมดแล้ว
ใช่อีแพรวเขาของจริงบอกเลย เพื่อนๆรู้จักอีแพรวไหมครับถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักก็ลองไป search ใน YouTube ว่าอีแพรวนะครับ
โอ้ดูหมาตัวนั้นแม่งล้อจะถึงตัวมันยังดูไปขี้เกียจหมาก็ชิวอ่ะ
ตอนนี้เรารออยู่กลางแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ
เฮ้ยขาถึงนะเนี่ยยาวขาลงนะขาถึง
ซึ่งมีพี่ๆเขาพายเรืออยู่ข้าง
ไม่
ถ้าขาลงดูหินมันขูดขา
หนูบนหลังพี่มีกิ่งไม้ปะ
ไม่มี
ว่ายดิแบบ ดูพี่เนียเขาดิ
คนน่าสงสารในชีวิตของคุณสลิปปิ้ง
พี่เราต้องเลี้ยวด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าพุ่มนู้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวไม่ทัน ไอ้โด ดึงพี่ด้วย โด ดึงพี่ด้วย กูไปพุ่มแล้ว
พี่เอามาเดี๋ยวหนูถ่ายพี่ให้
ถ่ายไปดิ เดี๋ยวไม่ดิ มันจะจมไม่ใช่มันหันหน้าทางนู้น
ลำบากชีวิตอะแล้วเดี๋ยวดิเอามาก็ไม่มีที่รัดไข่
ดังชีวิตกูมาขนาดนี้
พี่รีบๆตามมา รีบๆตามมา
โอ้ระวังหัวนะพี่ไม้
หนูดูท่าพี่ด้วยหนู
พี่วันมันต้องว่ายไงที่เลี้ยว
หนูว่ายว่าย
เฮ้ยกิ่งไม้กิ่งไม้ กิ่งไม้ กิ่งไม้
ไปหาไปเลย
กิ่งไม้
ดังชีวิต
รักลมแบบดิจิตอล ชิลค่ะ เขาแบบสเต็ปดีจริงๆคนคนนี้
มาเร็วพี่ เร็วดิ
คือชูชีพผมพร้อมจะหลุดออกตลอดเวลาเอางี้ดีกว่า ชูชีพผมมันพร้อมที่แบบ
ไม่เอามามันไม่มีรัดไข่
มันจะพองอ่ะ
ไม่มีที่รัดไข่เฮีย
ที่รักไข่
ผมไม่มีที่รัดไข่นะครับผมก็ต้องใช้ชาติสเต็ปเด็กปั่นจักรยานไปแค่แหละ ชิว
เนี่ยพี่ส่งคลิปให้อาดูว่ามีเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่
ประมาณ 200,000 แคลนะครับถ้าเกิดอาอ้วนดูคลิปนี้ก็อยากจะบอกอาอ้วนว่าผม burn ไป 200,000 แคลอายกดัมเบลให้ตายก็ไม่ได้ผมมารอบเดียวหรอกผมพูดเลย ของจริง
กลัวอย่างเดียวเลย กลัวอย่างเดียวคือ
กลัว
กลัวว่า
ตาเหลือก
ไม่ใช่วันจันทร์ไปอ้าวมานี่แข็งแรงนะหรอ
ไปไหนทดสอบความแข็งแรงหน่อยสิ
เฮ้ยพี่ว่าตรงนั้นแปลกๆว่ะ พี่ว่าแปลก
ทำไมหน้าตามันดูแปลกๆ
ๆตรงกิ่งไม้แปลกๆมันเหมือนมันแรงนะไอ้บอลดึงพี่ด้วยดิ
โอ้โหแล้วมาตอนนี้มาทางนี้
ไอ้บอล โอ้โห
มาเร็ว มาเร็วดิ ไหนอะ เฮ้ยไม้ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ไอ้บอลไอ้บอลดึงกูไปหาไม้ไอ้บอล ไอ้บอล ไอ้บอล กูชนไม้ เฮ้ย ไอ้บอลไอ้บอลมันแกล้งผมนะครับเพื่อนๆ ไอ้บอลมันเล่นแล้ว นี่ ไป มะพร้าวลูกละ10 บาท เหมือนไหม ลูกละ50 บาทเองครับ
อยากกิน50 ลูก
อยากกิน50 ลูกเลยเหรอ
อร่อยอร่อยอ่ะ
เป็นมะพร้าวที่พี่เขาปลูกเอง อร่อยมาก หนูหลบรถเร็ว
น้องกินก๋วยเตี๋ยว
จอดตรงนู้นอะ
อ้าว
จอดตรง ไอ
บังเอิญมาก
เทศบาลใช่ตรงหน้าตึก คนก็ไม่ได้เยอะนะครับไม่ค่อยเยอะมาก กำลังดีแบบเดินแบบพอดีพอดีไม่ได้รู้สึกว่ามันแออัดหรือ ไอ้นี่นะครับ แบบชิลๆเลย ว่าไงครับลูกหมู
กระเป๋า
<laughs> งานฝีมือด้วยนะ ลูกหมูทำไมลูกหมู enjoy จัง ทำไมเราดู enjoy กับพี่กันลูก
มีกั้งกั้งมีตัวกั้ง
<laughs>
มันคือไข่แมงดา
โอ้โห น้องมันจะกัดเราไหม ตลาดยาวยันค่ำตลาดอัมพวา
โอ้ ไหมมะพร้าว
ผมได้กางเกงช้างมา2ตัวแล้วก็มะพร้าวอร่อยมาก
ของหนู
กะทิอร่อยมาก
ถ้ามีซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือได้รอบนี้นะ60 บาทนะครับมีใครเยอะนะครับมีใครเยอะด้วย ไปแล้ว
เราอยู่บนสะพานที่ตลาดอัมพวานะครับซึ่งตอนนี้ลมมันแรงมาก มีทั้งเรือมีทั้งเรือนักท่องเที่ยว คนดูแบบมีชีวิตที่แบบค่อนข้าง enjoy มีสีสันกันจัดๆเลยนะ มีทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ มีเราเพื่อนๆนะครับ ผมลองเดินลงไปดูก่อนนะครับว่าอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรบ้าง นี่
看你我从右转现在买票这里看这。
เราได้มาสมทบกับ ชาวแก๊งนะครับซึ่งตอนนี้ชาวแก๊งมันมาแล้ว2คน มาไหนพ่อหนุ่ม
มา
มาไหน
มา จากแก่งกระจาน
แก่งกระจาน แล้วเรามาไหนหนู มาจากบ้าน
แล้วมันนี่มันอันนี้มันตี้เดียวกันหรือเปล่า
คุณภาพนะเหมือนเราหลงๆไปแล้วก็หลงๆมาเจอเฉย เจอแบบงงๆนะครับ เจอกันแบบงงๆแบบงงมากๆโอ้ my god แต่ว่าน้องเขา enjoy สุดเลยนะครับ ได้ของอะไรมาบ้างหนู
ทำไมหนู
ได้อะไรมาบ้าง
เขาบอกว่ามันมีดูหิ่งห้อย
ดูหิ่งห้อยด้วยเออใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันต้องกลางคืน แต่ว่าพรุ่งนี้พี่ทำงานไงมันก็เลยดูไม่ได้นะครับฟู่ และนี่ก็คือของกินของผมนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น แล้วก็ผักบุ้งลวก
ของหนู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 
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของน้องเขาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ ส่วนชาวแกงนั่นกินอะไร
เกาเหลาครับรักสุขภาพ
รักสุขภาพอีกคนหนึ่งอะจ๊ะ
เกาเหลาเหมือนกันนะ
เกาเหลาอ่ะ นี่ผมกินเส้นแค่คนเดียวนะครับ
ว้าวอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
พูดก่อนรีวิวก่อน
อันนี้อร่อยจริง
อันไหนแบ่งหนูได้
ผักบุ้ง
เฮ้ยหนูไม่ได้อยากกินผักบุ้งแบ่งหมูหนูได้ไหม
ไม่ได้หนูมีทั้งสองถ้วยของพี่มีถ้วยเดียวเอง
อุ้ยพูดอย่างนั้นได้ไงน่าเกลียด อร่อยไหมคะเด็กๆโป้งเหรอ
โป้งงอน
อร่อยไหมคะเด็กๆอร่อยไหมคะ วันนี้เรากินตรงวิวสวยมากค่ะทุกคนอากาศดีมากไม่ร้อนเลยสักนิด
เหงื่อจะมา ไม่ร้อนหรอกเดี๋ยวให้เหงื่อแตก
อันนั้นกินอะไรคะน่ะ
น้ำเก๊กฮวย
มีฟองไหม
พี่ไม่กินโซดา
อ๋อ ไม่ใช่เนาะ ทำไมหนูได้หนูชอบแก้วแบบนี้มาก
ใช่มันคิดถึงแบบ สมัยเก่าที่เขาจะแบบเป็นเหมือนขันอะตักจากน้ำ
ไม่ใช่ค่ะมีแก้ว
เฮ้ยแก้วแล้วเอาตักจากขันอะ ขันน้ำเย็นๆอะ
อันนี้คือกุ้งที่พี่เนียซื้อมากินแล้วไม่แบ่งคนอื่น อันนี้คือมะพร้าวที่พี่เนียซื้อมากินแล้วไม่แบ่งคนอื่น อันนี้คือของที่พี่เนียซื้อมากินแล้วไม่แบ่งคนอื่น อันนี้ด้วยพี่เนียไม่ยอมแบ่งคนอื่น
ในสุดน้องเขาก็ ทิ้งเราให้เรากลับแล้วอะ
ใคร
น้องไม้น้องบอล
เป็นเด็ก
คนไหน ไม่รู้พี่ไม่รู้จะรู้ได้ไงคนไทยเดี๋ยวมั้ง
น้องน่ารัก
น่าปะ
คือป้าโทรไปฝากเจอไหม
อย่าสรรหาเลย
โทรไปฝากหลาน
กลับเถอะทริปนี้ว่าไงหนูว่าไงทริปนี้
หลานเป็นแงวทริปนี้เหรอ ดีนะ ว่าเอาการ์ตูนไปฝากหลานไหม
พี่ว่าทริปนี้มันดีนะแต่ว่าพี่เหนื่อยมาก
เหนื่อยเรื่อง
จมน้ำตาลอยตาเหลือก
หนูกินน้ำไปหลายอึกอะ
แต่พี่กินเยอะกว่า
อร่อย
กินโคตรเยอะ แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปกับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ที่ตลาดน้ำอัมพวา เอาจริงก็เป็นทริปที่สนุกมาก แต่ก็เหนื่อยมากเหมือนกันนะครับเพราะว่า จมน้ำ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับเราเจอกันทริปหน้าไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ